คอนมาแล้วทุกคน ไม่ใช่คอนมาแล้ว <laughs> มาแล้วเด็กๆ วันนี้มีคอน วันนี้มีโจธวัชชัย โอ้ยสงสารโจอีกแล้ว อืม ไม่ต้องพูดถึง เอ่อ ความ ไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานปายกับ นุกธนดลนะ เอ็นดูโจเลยแหละไหม หรือยังไง รอดูเย็นนี้ทุกคน เอาโจมาคนเดียวอีกแล้ว ไม่เอาอัปเดตมาด้วย เนี่ยแหละ อืม มันก็จะแบบ feel มันก็จะรอดูว่าโจจะเป็นยังไง จะเป็นอากาศไหมเนาะหรือจะยังไง วันนี้น้อง sound check ทุกคนริมทะเลจ้า วันนี้แบบฟิบรรวิวบรรยากาศดีมาก อืมมันได้อะ feel ได้อะ อุ้ยพูดไปเล่นไปพี่ เอฟ ซี เยอะเหมือนกันนะ เอฟ ซี เยอะมาก คนเยอะมากในหน้างาน คือแบบ หล่อมาเลยจ้า หล่อเท่มาเลย เอ็นดู เขาน่ารักกันมากอะทุกคน วันนี้น่าจะสนุกมาก ทุกคนไม่รู้บุ๋มจะได้ลงให้ทุกคนดูตอนไหน เพราะว่าบุ๋มกลับต่างจังหวัดนะเย็นนี้ ก็ถ้าลงให้ดูได้ก็จะพยายามนะคะ
อ่านี่คือน้องมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ผมเช็คสัญญาณไวเลสเปลี่ยนช่องสัญญาณใหม่นะครับ ทะเลไม่เหงาเพราะมีเราและน้องนุกปายครับ โอ้ผ่านฮะ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงบรรยากาศไปไปเรื่อยผมต้องเซตกล้องใหม่ เป็น Input ที่สี่นะฮะ จะได้ยินเสียงน้องๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อยู่ทะเลใส่ชุดฮาวาย อยู่นั่งบ้าน อยู่บ้านนั่งดูนุกปายอยู่ทางหน้าจอ โอเคครับได้ฮะ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงน้องๆก่อนนะครับ ผมขออนุญาตปรับให้เสียงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพรัก มากันเร็วซะเหลือเกิน ไม่ต้องซาวเรามักเล่นคอนเสิร์ตเลยดีไหมเนี่ย ฮะ จะมีคอนเสิร์ตใครที่ไหนจะมาดูซาวเหมือนเล่นคอนเสิร์ต แล้วเพลงที่เขาซาวเขาร้องมันก็ออกไปหมดแล้วสิ ดูซาว โอเค ฮะ น้องกี่รอบก็ได้ เพราะว่าพี่ไม่ได้มาฟังเพลงแล้วพี่มาฟังหนูพูด เอาไปไปซาวก่อนเลย นางฟ้าของวัว
นางฟ้ากับวัวครับ นางฟ้ากับควายครับผมหนึ่งหนึ่งผลงานเพลงวันนี้จะมาร้องกับน้องชายด้วย
เออ น้องชาย
ใช่ครับผมและวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
บักโจ
อ่ะ
มา
นอนเพิ่งตื่นนะเสียง
นอนเพิ่งตื่น แต่ว่าเสียงมาเสียงเสียงดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชายเสียงดีมาก
ผมขอวอร์มสัก ยี่สิบเพลงก่อนได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็จะร้องเพลงนี้เลย
อ่า อ่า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 
อ่า
เออ warm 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 อ้าวไป เหมือนมาดูเสียงอีสานอีกแล้ว
ฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทาง
ลงทาง
ตกมาจากฟ้า